สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องภาษาถิ่นกับคุณครูณัชดาทองช่างเหล็กนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหานะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ เราเรียนไปเพื่ออะไรนะคะ ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาถิ่นที่ตนอยู่นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเพื่อให้นักเรียนสื่อสารภาษาถิ่นได้ถูกต้อง ข้อที่ 3 เพื่อให้นักเรียนใช้ภาษาถิ่นที่ถูกต้องตามกาลเทศะนะคะเรามาเรียนรู้ว่าภาษาถิ่นคืออะไรนะคะ ภาษาถิ่นคือภาษาที่ใช้พูดสื่อสารกันในท้องถิ่นของตน ซึ่งแต่ละถิ่นจะแตกต่างกันในถ้อยคำสำเนียงของการพูด แต่ก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะคะสมมุติว่านักเรียนอยู่ภาคใต้ใช่ไหมคะจังหวัดสงขลา นักเรียนก็มีภาษาถิ่นเฉพาะของจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งครูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จังหวัดชุมพรนะคะ ภาษาถิ่นถึงแม้ว่าครูจะอยู่ภาคใต้ด้วยกันนะคะ แต่ภาษาที่พูดสำเนียงที่พูด มันก็แตกต่างกันไปนะคะ แต่ก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ ก็คือฟังกันรู้เรื่องนั่นเองนะคะ ต่อไปการแบ่งภาษาถิ่นในประเทศไทยนะคะ มีภาษาถิ่นใต้ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นเหนือนะคะสำหรับภาคกลางไม่มีภาษาถิ่นก็คือใช้ภาษากลางนะคะ เรามาเรียนรู้กันต่อนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรคะมะละกอค่ะ ภาษากลางภาคกลางเรียกว่ามะละกอเห็นไหมคะ ตรงที่นักเรียนเรียนในหนังสือก็มะละกอคำนี้เป็นคำภาคกลางนะคะ เป็นภาษากลางนะคะ มาดูที่ภาคใต้นะคะ ภาคใต้เราเรียกมะละกอว่าลอกอ หรือพูดใต้ว่าหลอกอนะคะ ต่อไปภาคอีสานเรียกมะละกอว่า บักหุ่งนะคะ บักหุ่ง ต่อไปภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือเรียกมะละกอว่า บักกวเต็ดนะคะ บักกวเต็ดนะคะ ต่อไปมาดูรูปอะไรคะลูก รูปสับปะรดนะคะ สับปะรดภาคกลางเรียกว่าสับปะรดนะคะ เขียนตามตัวเลยสับปะรดนะคะ ภาคใต้บ้านเราเรียกว่า ยานัดหรือว่ามะลินะคะ ยานัดหรือว่ามะลิพูดใต้ว่าอย่างไรคะยานัดมะลิใช่ไหมคะ ต่อมามาดูภาคเหนือ เรียกสับปะรดว่า บักขนัดบักขนัดนะคะ ต่อมาดูภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานเรียกสับปะรดว่า บักนัด บักนัด นะคะ ทีนี้มาดูรูปนี้คือรูปอะไรลูก รูปรองเท้านะคะ ภาคกลางก็เรียกว่ารองเท้านะคะ ภาคใต้บ้านเราเรียกว่าเกือก หรือเรียกภาษาใต้ว่าเกือก เกือกนะคะ มาดูภาษา อีสานนะคะ ภาคอีสานจะเรียกรองเท้าว่า เกิบ เกิบนะคะ ภาคเหนือ เรียกรองเท้าว่าเกิบเช่นกันนะคะ ภาคอีสานกับภาคเหนือเรียกรองเท้าว่าเกิบเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เราเรียนภาษาถิ่นจบนะคะ จบแล้วนะคะครูก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูพอเข้าใจนะคะ พอเป็นแนวทางนะคะ เรามาสรุปร่วมด้วยช่วยกันว่าภาษาถิ่นคือ ภาษาที่เราใช้พูดสื่อสารกันในท้องถิ่นของตนเองนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ครูเชื่อนะคะ นักเรียน80%นะคะ พูดภาษาถิ่นไม่เป็นนะคะ ส่วนมากจะใช้ภาษากลางในการพูดสื่อสารนะคะ แต่สมัยปู่ย่าตายายของเราเนี่ย สมัยคนโบราณเนี่ยนะคะ มีภาษาถิ่นพูดนะคะ แล้วก็ภาษากลางอีกภาษาหนึ่งนะคะ เราจะไปเรียนรู้ตอนที่เราเรียนหนังสือนะคะ ภาษากลางสมัยโบราณนะคะ แต่ตอนนี้นักเรียนก็พูดจนเคยชินไปแล้วนะคะเอาภาษากลางมาพูดเป็นภาษาบ้านเราไปแล้วนะคะ ไม่มีนักเรียน คนไหนส่วนมากนะคะ จะพูดภาษาถิ่นใต้ ถนัดหรือว่าเป็นภาษาถิ่นใต้แท้นะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็มีการบ้านให้น้องนะคะ ให้นักเรียนเขียนภาษากลางจากคำภาษาถิ่นใต้ต่อไปนี้ คุณครูกำหนดภาษาถิ่นใต้ไว้ให้น้องนะคะ แล้วก็ให้น้องเนี่ยเขียนเป็นภาษากลางนะคะ เช่นเหล็กขูดนะคะ ภาษาบ้านเราเรียกว่าเล็กคูดนะคะ ยก ยก เหนื่อย เหนื่อย วังเวิร์ด วังเวิร์ดนะคะ ต่อไปนะคะร้อย นะคะร้อย นะคะ ทีนี้ภาษาใต้เรียกว่าเล็กคูด ภาษากลางเขียนว่าอะไร แต่แน่ๆก็คือไม่ใช่เล็กคูดนะคะ ลูกไปค้นหาไปถามนะคะ ไปค้นคว้า ถามคุณแม่ถามคุณพ่อแล้วก็ลูกเขียนลงมาในสมุดนะคะทำลงมาในสมุดแล้วลูกก็ถ่ายไลน์ส่งมาในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ